สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาแอ่วหาดเชียงราย หาดสาธารณรัฐ สาธารณะของเจียงฮายนะเจ้า สมัยแต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่า หาดพัทยาน้อยนะเจ้า ตรงนี้น้ำกกนะคะ แม่น้ำกก ฝั่งตรงโน้นก็จะมีร้านอาหารค่ะ มีร้านอาหาร ดีจ้า วันนี้เจียงฮายฝนบ่ตกนะเจ้า อากาศดีมากค่ะ วันนี้พามาชมแม่น้ำ แล้วก็สวนหาดสาธารณะเจียงฮาย หรือว่าหาดพัทยานะเจ้า เดี๋ยววันตี้ 19 นี้เปิ้นจะมีงานจัดงาน งานฤดูดอกไม้ในสายฝน ต๋อนนี้เปิ้นก่ำลังเตรียมงานอยู่เจ้า เตรียมดอกไม้ค่ะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆ นะคะ วันตี้ 18 19 นะเจ้า มาแอ่วงานตี้นี่ได้นะเจ้า ต๋อนก๋างวันก็จะมีแสดงงานดอกไม้ในสายฝน แล้วกลางคืนก็จะมีงานวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขง ก็จะมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในเจียงฮายมาแสดงนะเจ้า ไม่ได้ยินเสียงเลย ขอโทษค่ะ ไม่ได้ยินเสียง สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงก่อเจ้า ได้ยินไหมคะ เนี่ยค่ะ ต๋อนนี้ทางเทศบาลนครเชียงรายกำลังเตรียมนะเจ้า เตรียมดอกไม้เพื่อจะถ่าเปิดงานดอกไม้ในสายฝนในวันตี้ 19 นะเจ้า
ต้นโคโคนัทอะ เหมือนต้นโคโคนัทแหละที่ไม่มี
โมมานี่ดิ
นั่งนะ ขอไปยืดเส้นยืดสายก่อน
นะโม มันดื้อนะ ถ้ามันตกน้ำแล้วไม่มีใครช่วยนะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินก่อเจ้า สวัสดีเจ้า ไม่ได้ยินเสียง เนี่ยค่ะ ทางเทศบาลกำลังเตรียมดอกไม้มานะเจ้า วันตี้ 19 เนี่ยเจ้า จะมีพิธีเปิดค่ะ งานดอกไม้ในสายฝน ได้ยินเสียงแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะเจ้า ไม่ได้ยิน ได้ยินเสียงก่อเจ้า อุ๊ย ตาย ขอโทษ เสียง ขอโทษนะคะ เสียงดังมาก เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินเสียง โอเคค่ะ ได้ยินเสียงนะคะ สวัสดีเจ้า ขอบคุณ เสียงดัง ค่ะ สวัสดีเจ้า นี่ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆ นะคะ นี่ปามาชมบรรยากาศนะเจ้า หาดสาธารณะ เทศบาลนครเจียงฮายนะเจ้า เนี่ยค่ะ วันตี้ 19 เดือนนี้นะเจ้า จะมีก๋านเปิดงานดอกไม้ในสายฝน ต๋อนกลางคืนก็จะมีงานก๋านแสดงของวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขงของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ของจังหวัดเจียงฮายนะเจ้า ตรงนี้เปิ้นก็จะเป๋นเวทีตรงนี้ค่ะ เวทีงานแสดงตรงนี้ เดี๋ยววันเปิดก็จะมาไลฟ์สดหื้อดูนะเจ้า วันตี้ 19 นี้มาชมนะเจ้า ต๋อนนี้เปิ้นก่ำลังจัดงานอยู่เจ้า มาแอ่วชมดอกไม้ในสายฝนกั๋นนักๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยววันเปิดจริงนี่ก็จะงามนะเจ้า นี่ค่ะ ดอกไม้เตรียมไว้จัดงาน ดอกกุหลาบนะเจ้า สวยงามมากค่ะ ดอกกุหลาบเล็กๆ ค่ะ เดี๋ยววันเปิดงานวันจริงๆ วันตี้ 19 นี่นะเจ้า
ไปแล้วก็ได้
นะตอนเย็นก็จะมี ประชาชนเปิ้นมาวิ่งเล่นนะเจ้า สถานที่นี้ก็จะติดแม่น้ำกกนะเจ้า ฝั่งโน้นจะมีร้านอาหารนะเจ้า The Water ค่ะ เป็นร้านอาหารชื่อดังของเจียงไฮ้เลยนะคะ ฝั่งโน้นนะเจ้า ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะเจ้า นี่แม่น้ำกกค่ะ สมัยแต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่าหาดพัทยาน้อยนะเจ้า
ก็จะมีสูตร หาความร้อน
สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะเจ้า วันนี้พามาชมหาดเจียงฮายนะเจ้า เดี๋ยววันที่ 19 นี้จะมีพิธีเปิดนะคะ เชิญทุกท่านมาแวะชมกันได้นะคะ ตอนกลางวันก็จะมี แสดงงานดอกไม้ในสายฝนเนาะ กลางคืนก็จะเป็นงานของแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ลุ่มแม่น้ำโขงอะค่ะ เชิญมาชมกันนะเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยววันงานวันจริงวันที่ 19 จะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ดอกไม้กำลังมีน้อยอยู่ เดี๋ยววันจริงๆก็จะสวยงามกว่านี้นะเจ้า เชียงฮายแล้ว เชียงฮายแล้ว สวัสดีทุกท่านนะเจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะเจ้า วันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบคุณทุกคนนะเจ้า สวัสดีเจ้า